สบายดีพี้น้อง แดดคักแดดแน่พี้น้องเอ้ย พุ้นน่ะ <laughs> เบิดฝนแล้วก็แดด เบิดแดดแล้วก็ฝน ตอนเที่ยงพี้น้องเอ้ย 11 โมงกว่าๆ แล้วประมาณนี้ครับ สิเข้า 12 โมงแล้วล่ะ สิพาพี้น้องไปเบิ่งแม่หมอนเพิ่นมาแต่ตลาด จักเพิ่นได้อีหยังมาพี้น้องเอ้ย สิรีวิวของให้พี้น้องเบิ่งพี้น้องเอ้ย หลงอยู่ไสเด้บาด <laughs> เอาของมาเบิด แม่นหยังแม่หมอน
สบายดีพี้น้อง
แม่ขิง
ลืมเอาของเลยเด้อบาด
สบายดีนะก็ลูก
บ่มีเลย
เออ นั่นๆ แหละ ยังล่ะ ลืมยังล่ะ
แม่หมอนไปตลาดมาพี้น้องเอ้ย แม่หมอนสิรีวิวของให้เบิ่งเด้อ ว่าได้อีหยังมากิน
มีแนวลืมอีก
ลืม เดี๋ยวนี้บ่มีถุงแป้งนัว บ่มีอัน
ซื้อแล้วบ่ล่ะ
ยาสระหัวหยังเลยนี่
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
เบิ่งแล้วในเตียงน่ะ เฮาปลดลงเบิดได้ในกระตารถ เข้ารถน่ะ ไปเบิ่งดูลูก
เพิ่นเลยนะ
เออ ลืมของพี้น้องเอ้ย อยู่ตลาดเพิ่น
ไปเอาหัว
แม่หมอนไปตลาดมาพี้น้องเอ้ย ไปซื้อผักซื้อหญ้า มีแต่ผัก มีแต่ของนี่ดอก ของแม่หมอนกินดอก ของบ้านๆ ดอก ซื้อหน่อไม้นี่ 5,000 กีบ 20 บาทนี่ สิแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยง แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง หน่อไม้ไร่
พี่คือมีน้ำก้อนพี่น้อง เอาเลยครับ
และนี่ก็กาแฟบำรุงสายตา แม่หมอนซื้อ เบิ่ง 200 กว่าบาทเด้อ 80 พัน
เนี่ยนี่ฟรีคอฟฟี่
80 พัน ก็ประมาณ 200 กว่าบาทพี้น้อง ซกหนึ่ง บำรุงสายตา บำรุงสุขภาพ ซื้อกินลองเบิ่ง แม่หมอนเป็นตามัวแล้วเป็นน้ำตาไหลแสบตานะ แต่ว่ามันดี มัน 20 กว่าชนิดอยู่ในนี้ มันมี 20 กว่าชนิด มันดีหลายอย่าง ซื้อมากินลองเบิ่ง หลายคนก็ว่าดี ก็เลยซื้อมากินลองเบิ่ง มีแต่อีหยังเนี่ยแม่หมอนซื้อ เออ อันนี้กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง
กุ้งข้าวขัวแล้วนะ กุ้งน้อย กุ้งพลอยนะ สิมา โอ้ย สิตำบักหุ่งพี้น้อง <laughs> สิว่าสิตำบักหุ่ง อันนี้กับปลาแดก 5,000 กีบ 20 บาท
ทางซื้อบักกะทินไว้อยู่บ่
แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่แล้วก็ 10 บาท 3,000 กีบ
จักหัวนั่น
สองหัว
พอซื้อเนาะ 3,000 เนาะ
สองหัว 3,000 กีบ 10 บาท ซื้อมาไว้ว่าสิต้มยำปลาเด้ ซื้อปลานิลนี่ โตบักใหญ่ โลปลายน้อยหนึ่งพี้น้อง นี่ ปลานิล
โอ้ ใหญ่แล้ว โลปลาย
โลปลายน้อยหนึ่ง 18,000 กีบ แม่หมอนซื้อค่ะ เท่าไหร่วะ หม่อง 40 กว่าบาทค่ะ
18,000 โอ้
50
60 บาทได้ ฮะ 55 บาท 60 บาทนั่น
60 กว่าบาท 50 บาทก็ 15,000 อันนี้ 18,000
เออ นั่นแหละ
ก็ 60 บาท พอดี 60 บาท พี่น้องเอ้ย แล้วก็ซื้อผักแน่ อันนี้ก็พริก 20 บาท พริกนี่ก็ 5,000 กีบ เมื่อย ก็ซื้อผักหอมบัวนี่ก็ 5,000 กีบ ผักกาดซ้อมก็ 5,000 กีบ นี่มัดละ 1,000 กีบพี้น้อง ห้ามัด 5,000 20 บาท 40 บาท อันนี้ก็มัดละ 1,000 กีบ หกมัด 5,000 20 บาท 40 บาท ผักนี่ 40 บาท แม่หมอนสิแปลเป็นเงินไทยให้พร้อม ให้ฮู้จัก ก็ซั่นบ่ฮู้จักเนาะ นี่หมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้า สองหมากนี่ก็ 20 บาท
เสียงหมากลิ้นฟ้า
หมากลิ้นฟ้า อันนี้ผักขะแยะ แกงใส่หน่อไม้ อันนี้นะ 1,000 กีบ อันนี้นะ นี่หมากลิ้นฟ้าสองหมาก แม่หมอนซื้อ 20 บาท 5,000 กีบ นางหลาเพิ่นว่าสิก้อย เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินก้อย
เออ สิได้โทรเพิ่นขึ้นมาอีกแล้ว
เพิ่นว่าสิก้อยหมากลิ้นไม้ นี่ก็ผักขะแยง เครื่องแกงหน่อไม้ อันนี้นะ แกงหน่อไม้นี่ก็ 20 บาท 5,000 กีบ
มีอีกอย่างเนี่ย หมากอึ ผักขะแยงครบหมดเลยบ่หั่นน่ะ
เออ มีครบเบิด มีผักขะแยง มีหมากอึ มีเห็ด
เห็ดหูหนูก็มีบ่
มีเห็ด เห็ดเข็ม เห็ดหูหนู
เออ
มีเบิด
เขารวมจะเบิดเลยเนาะ
เขารวมหมด นี่ก็หมากนาว หมากนาว หมากเล่น หมากนาว หมากเล่น แล้วก็ 40 บาท 10,000 กีบ
โอ้
หมากนาว หมากเล่นนี่
พอซื้อแล้วมันแสดงว่ามันนาวลงแล้ว
40 บาท อย่างละ 20 บาท แล้วก็ไข่ ได้ไข่แตะหนึ่ง ไข่ก็แตะหนึ่ง 100 บาทพี้น้อง ได้ละ 100 33,000 กีบ
33,000
ไข่แตะหนึ่งมาไว้ บัดฉุกเฉินกินไข่ นี่ก็ไปซื้ออันยาดีประดง แข้งนางหลาไข่ ไข่เบิด แข้งนางหลาไข่ ไข่ปวดแข้งปวดขา เพิ่นนั่งเก็บเหล็กหลายนะ
เพิ่นให้เฮ็ดตั้งมาอยู่นั่น
แม่หมอนก็เลยซื้อยาสองขวด บ่แพงดอกยานี่นะ ขวดละ 7,000 กีบ กะไล่ 20 บาทซะ แม่นบ่
20 บาท
20 ปลายบาท 25 บาท ขวดละ 25 บาทนั่นแหละ ไล่เงินหลุดเด้ เงินน้อย ไล่เงินหลุด เขาบ่ไล่เงินเต็มให้ดอก ไล่เงินหลุด แล้วก็แนวกินหลิ้นแม่หมอน แนวกินหลิ้นแม่หมอน ขนมครก กล้วยปิ้ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปมื้อนี้นะ มาขามาน่ะ หลีกรถใหญ่ เกือบแม่หมอนลงเจ้าของเลย ลงเจ้าของแล้วก็ นี่เราได้แข้งไข่เลยนี่ ไปถืกอีหยัง นี่ ซ้ำเขียวเลยเลยนี่ ไปตำมัน อันนั้นเหยียบรถนั่นแหละ รถใหญ่ รถบ่อคำ รถพ่วง รถนั่นน่ะนะ มันแซงกัน มันหลีกกัน บุญแต่แม่หมอนครึ่งรถทัน ว่าซั่นลงสะคองค่อยน้องซิมตายเลยพี่น้องเอ้ย มันไข้วะนี่ แข้งไข้มาทายาแล้ว ปวด
ลืมอีสังเลยอยู่ตลาด
ลืมของอยู่ตลาด เดี๋ยวจักสิวินเฮียอยู่ไส จักสิอยู่ไส
จัก
ลองคิดเบิ่งตอนสุดท้ายไปเข้าฮ้านไผ อิหยังล่ะลืม
ซื้อยาสระหัว ซื้อแป้งนัว ซื้อซิต้าในทาผิว
60 พัน
อยู่ในหั่นน่ะ 60 พัน 200 บาท มูลค่าที่ว่าถิ่มอยู่หั่นน่ะ คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าไปซื้อของทำบุญเนาะ ห่อข้าวสาก ไปบุญห่อข้าวสากเลยซะ
ยังบ่ได้แม่ ยัง
คนหลาย จักมื้อยังก็เริ่มเลยเด้ มื้ออื่นนี่ได้ใส่บาตร มื้อนี้เขาก็ใส่ มื้ออื่นก็ใส่อีก มื้อนี้ลงใส่แล้วมื้อนี้นะ เขาบ่ให้ลงบาตรเดียว มันหลายคน
ให้ลงหลายคน
เออ เขาบ่ให้ลงบาตรเดียว เขาเฮ็ดสองมื้อใส่บาตรนะ
ลำบากเนาะ ใส่บาตร
ใส่สองมื้อ ลำบาก มากินขนมไข่นี่ ขนมครกนำกันพี่น้อง มาเด้อ เอฟซีฮักแพง ขนมครกนำแม่หมอน กล้วยปิ้ง คนลงใส่บาตรแล้วมื้อเช้านี่ค่ะ มื้ออื่นก็ลงอีก มื้อนี้คนไปซื้อของห่อข้าวเต็มหมดตลาด เป็นตาย้านเลยแหละ จนบ่มีหม่องสิจอดมอไซค์ หลาย รถหลาย
เอาเลยจะไปจอดใช่ไหม
ก็ซิ่งจอดเข้าไปนำมันนั่นแหละ
เออ ถ้าเขาไปซื้อนำมันจะใส่บาตรด้วยเนาะ
ปวดหัวเข่า มันก็ปวดหัวเข่าเป็นประดงคือกันนะ สิกินยาอันนี้แหละนะ กินยาน้ำดำอันนี้ละ
ไข้แน่บ่
ซื้อนำแมว ซื้อฮ้านแมว คันกินยาเนี่ยมันกินข้าวแซ่บ อ้วนนะกินยาเนี่ย
แซ่บบ่น้องกิ้ง เพิ่นมักอยู่ดอกพี้น้อง ปีกล้วยขนม
กินได้ไหม ขนมครกก็ห้าอัน 5,000 ห้าอัน 20 บาท กล้วยก็ห้าหน่วย 20 บาท กล้วยปิ้งก็หน่วยละ 2 บาทเนาะ แม่นบ่ <laughs> ถึงหน่วยละ 2 บาท กล้วยปิ้งถึงหน่วยละ 2 บาท <laughs> ขนมครกอันละ 2 บาท
เสียดายเด้เนาะ ยาสระหัว <laughs> ไปเอาว่าจักสิอยู่ไสบาดนี้ เจ้าของเพิ่นบ่ฮู้ติ
คือว่าจับมาแหละ บ่ฮู้อยู่ดอก ฮ้านซื้อหม่องเดียวหั่นแหละ บ่ได้ซื้อคนละฮ้าน ใส่ถุงเดียว
เออ เขาสิเอาไว้ให้ก็ไคอยู่
คือว่าข่อยจับเอาเลย หรือว่าข่อยไปวางซื้อของอยู่ไสบ่
นั่น
ย่านหลงหม่องวาง
บ่ได้จื่อเด้พี้น้องเอ้ย
ไปซื้อฮ้านป้าดำค่ะ
เดี๋ยวสิไปถามคืนก่อน ไปซื้อฮ้านป้าดำ ซื้อฮ้านข้างๆ แล้วค่ะ ฮ้านครัวนางทอง คนฮู้จักกันเนี่ย
นี่ก็คันเจ้าลืมว่าหยังก็ไคอยู่
คันลืมในฮ้านน่ะบ่เสีย เพราะว่าข่อยฮู้เบิด เขาสิจื่อเบิดเดี๋ยวของเอื้อยหมอนลืม นอกจากว่าข่อยย่านมันขาด ข่อยห้อยใส่เขารถนี่ ข่อยย่านมันขาดแล้วหลุดลงแล้วข่อยสิบ่เห็น เพราะว่าข่อยห้อยของใส่เขารถเด้ มันขาดแล้วมันสิบ่เห็น
โอ้ มันหนักปานใดยาสระหัวนะ
เพราะว่าหลีกรถกะปานนั้นแน่ ย่านรถกะปานนี้แน่ พี้น้อง รถหลายหลาย <laughs> เอ้า คลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี้น้องเด้อ บ่มีหยัง รีวิวของมาแต่ตลาด บุญค้ำบุญชู อยู่ดีมีแฮงเด้อ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทำบุญทำทาน ไผกะทำบุญเนาะ บุญห่อข้าวสาก ให้สุขกายสุขใจ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ช่อง
โอ้ เดือน 9 แล้วติเนาะ
ยายหมอนเด้อพี้น้องเด้อ บาย
บ๊ายบายพี้น้อง